ชาวราศีมีนฮะดวงการเงินโชคลาภวาสนาครึ่งปีหลังนะฮะเราจะได้รู้ว่าหกเดือนสุดท้ายเลยครับ ดาวเรื่องเงินทองเราจะอยู่นะฮะแล้วก็เรามีอะไรที่ติดขัดไหมมีข่าวดีๆอะไรที่ชื่นใจบ้างนะฮะเราจะได้โอเคผ่านครึ่งปีแรกมา จะเกิดเหตุอะไรก็ตามนะครับครึ่งปีหลังมาดูเลยแล้วกันนะฮะข้อแรกเพื่อนๆครับ รายได้นะฮะ แล้วก็ทรัพย์สินที่มีนะฮะจะค่อยๆเติบโตนะครับค่อยๆดีขึ้นนะเออเนี่ยจังหวะดาวมาเด่นเพราะว่าดาวพฤหัสโคจร ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์คือผู้ใหญ่เมตตานะครับโอกาสจังหวะมานะฮะ บางที จะได้รับการหยิบยื่น เรื่องของการช่วยเหลือหรือให้โอกาสหรือเปิดโอกาสอะไรบางอย่างให้นะฮะก็เลยมองว่า เรื่องของการงานและการเงินหรือการหมุนเงินนะฮะหรือว่าการเรียนรู้ต่างๆนานา ในการหารายได้พิเศษครับมันจะเริ่มเติบโตเริ่มขยับนะฮะฉะนั้น ผมได้ดูว่าบางคนนะอันนี้ผมยกตัวอย่างบางคนนะฮะ ดาวพฤหัสโคจรพันธุพันธุคือบ้านหรือที่ครอบครัว ใครที่ทำประเภทแบบที่ดินค้าขาย หรือบ้านเช่าห้องเช่านะฮะหรือเรียกว่า มี สิ่งปลูกสร้างนะฮะจะขายจะเช่าจะอะไรก็ตามนะครับจะได้กำไรในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะก็โอเคนะครับแต่บางคนแบบโอ้ไม่มีฮะก็กลายเป็นว่าโอเคคนที่เคยช่วยเหลือเราก็มาก่อนเขาจะกลับมาช่วยเหลือเราได้บางครั้งเพื่อนอาจจะเดือดร้อนบางเดือนบางช่วง อยากให้ใครช่วยเหลือโอเคก็มีนะ แปลว่าเออเรายังพอการันตีได้ว่าคนช่วยเหลือนะครับยังพอมีนะฮะ หรือว่าคนจะคอยแก้ปัญหาบางอย่างให้เราได้ก็ยังพอมีนะฮะฉะนั้นก็ให้สบายใจได้ว่า จังหวะดาวไม่ได้เสียหายจังหวะดาวมันดีด้วยนะครับในเรื่องของการ ให้ใครช่วยหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือบางทีคนในครอบครัว ใครที่เคยช่วยเหลือเราก็สามารถช่วยเหลือเราได้อีกนะฮะก็เรียกว่าข้อแรก การเงินหรือคนช่วยเหลือมันค่อยๆขยับนะฮะต่อมาครับข้อสองอันนี้ก็เรื่องสำคัญนะฮะเรียกว่าได้เงินจากธุรกิจ ที่ทำ หรืองานที่ทำนะฮะนี่ผมยังมองแล้วว่าบางทีนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเออมีลุ้นนะฮะเลขที่บ้านนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือครอบครัวอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ โชคลาภหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะคอยช่วยเหลือเรานะฮะมันจะอยู่ กับคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อน หรือคนใกล้ตัวหรือคนที่เรารักเคารพและศรัทธานะฮะ ท่านช่วยบางเรื่องให้กับเราได้นะครับอย่างนี้ให้สบายใจได้นะว่าอ่ะอย่างน้อยนะครับมันก็มีเรื่องดีๆนะในเรื่องของ มันมันก็ดวงฆ่าไม่ตายนะฮะอะไรที่แบบโอ้ยเดือดร้อนไม่สบายใจเรื่องเงินเรื่องหนี้สินบางช่วงบางเดือนต้องบอกว่าบางช่วงบางเดือนนะไม่ใช่โอ้โหหกเดือนนี่ต้องให้ช่วยตลอดไม่ฮะแต่อย่างน้อยรู้ว่า มันยังมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยมันยังมีคนใกล้ตัวบางคนที่ อาจจะหาช่องทางในการช่วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจได้ว่ามันก็มีโอกาสนะครับส่วนใครที่มีญาติพี่น้องหรือคนที่ รู้จักกันมาก่อนเคยช่วยเหลือโอเคก็ช่วยเหลือเราได้อีกยังเป็นช่วงที่เราสามารถเอ่ยปาก ขอให้ช่วยบางเรื่องได้นะฮะก็โอเคนะฮะข้อต่อมาครับผมดูว่า บางอย่างนะครับ เส้นทางการเงินเก่าๆที่เคยได้มา เราสามารถกลับไปทำได้อีกนะฮะ งานประจำเราทำอยู่แล้วถูกไหมครับ เราอาจจะเคยค้าขาย เราอาจจะเคยหาวิธีทำกำไรจากอะไรก็ตามนะฮะอ่าเนี่ยมันก็จะมี รายรับจากส่วนที่เข้ามานะฮะผมก็เลยดูว่าโอเคเป็นโชคที่ งานเก่าโปรเจกต์เก่าผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาหรือว่าเพื่อนร่วมงานเดิมนะฮะบางทีก็ชวนมาทำ บางทีก็เอางานพิเศษมาให้ อะไรที่เราเคยทำมาก่อนมันเป็นเหมือนกับอดีตสามารถ กลับมาช่วยปัจจุบันและอนาคตของเราได้ก็คือคนในอดีตนะครับ ยืมตังค์เลยสิอ่า ชี้แนะชี้นำเส้นทางการเงินพิเศษหรือว่ามีจ็อบอะไรก็ตามให้เราทำไหมอะไรเงี้ยคือมันสามารถหรือชี้เป้าให้เราไปทำอะไร ที่มันสามารถเป็นเงินทองได้ก็สามารถจะ ไหว้วานหรือถามไถ่ได้นะฮะคนในอดีตงานในอดีตลูกน้องในอดีตหัวหน้าเพื่อนร่วมงานอดีตครับหรือคนที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อน ยังสามารถกลับมาช่วยบางช่วงเวลาเราได้นะฮะ คือเราไม่ได้ให้เราเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาทุกคนต้องมาช่วยเราหรือต้องช่วยเราได้ทุกเวลาแต่ว่า พอถึงเวลาจุดที่เราจำเป็นต้องหาคนช่วยนี่อีกหนึ่งทางเลือกนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ประการต่อมา หมู่ดาวช่วยนะฮะ ข้อต่อมาครับอันนี้ต้องระวังนะครับมันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้เงิน ต้องไม่ประมาทเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาวันนี้เข้ามามันก็ทำให้เราแบบโอ้กังวลเหมือนกันนะครับทำให้เราแบบเหนื่อยใจเหมือนกันนะฮะฉะนั้นถ้าต้องเตือนหรือให้ระมัดระวังก็คือรายจ่ายฉุกเฉินฉับพลันอยู่ๆรถเสีย อยู่ๆเข้าของใช้ในบ้านแตกหักร้าวรั่วซึมพังหาย อะไรเงี้ยคือมันเป็นการต้องซ่อมหรือของบางอย่างมันหมดอายุขัยมันทำพังก็ต้องซื้อใหม่นะครับนี่นะฮะมันจะมาเป็นระยะนะ คือไม่ใช่แบบ นานๆเสียสักทีนะครับช่วงครึ่งปีหลัง รายจ่ายอะไรก็รู้ฮะที่มันไม่ค่อยอยากใช้หรือไม่ค่อยอยากจ่ายแต่ว่าจำเป็นมันจะมานะฮะฉะนั้นเพื่อนต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับบางครั้ง มันอาจจะเป็น เรียกว่าคนในบ้านหรือคนในครอบครัวจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่ม โดยที่ไม่ได้แบบบอกล่วงหน้ามาก่อนนึกไหมฮะอยู่ๆก็สมมติมี มีลูกนะฮะ ขอตังค์เพิ่มจะไปเรียนพิเศษนะฮะอ่า <laughs> สมัยก่อน ใช้มุกเรียนพิเศษนะฮะแต่ยุคปัจจุบันไม่รู้มีป่ะนะ โอเคครับต่อมานะฮะก็เรียกว่าเออค่าใช้จ่ายฉุกเฉินฉับพลันนะฮะมันก็มีเข้ามาเป็นระยะแต่ต้องบอกคนในบ้านคนในครอบครัวนะ ถ้าจะใช้เงินเพิ่มอะไรก็ให้บอกล่วงหน้าหน่อยนะ เราจะได้มีเวลาในการหมุนแล้วก็หานะฮะโอเคครับต่อมาครับผมจะบอกว่า ดาวพฤหัสนะครับเมื่อโคจรเป็นสี่กับจุดเกิดนะครับมันเป็นช่วงที่อย่างน้อยมันมีโอกาสที่จะมีเงินเข้าหรือรายได้ทางอื่นแต่ว่ามันจะมาแบบช้าๆแต่มั่นคงนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของงานที่พิเศษนะฮะให้ทำแต่ว่ามันอาจจะเป็นงานพิเศษที่ ได้ทำเรื่อยๆ แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่กระแสการเงินเข้าเป็นระยะแต่ค่อยๆแบบน้ำซึมบ่อทรายนะฮะมันก็ค่อยๆเข้าเป็นระยะมันเอาว่าหล่อเลี้ยงหรือทำให้สภาพคล่องมันไหลลื่นขึ้นนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบรายได้หลักนะครับนี่คือ งานพิเศษจ็อบพิเศษอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแต่มันจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะ งานบางอย่างถ้ากรณีที่เพื่อนๆ สามารถรับงานได้นะอันนี้ใครที่แบบรับงานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เจาะดาวมันเด่นในเรื่องของการ หางานพิเศษแล้วงานนั้น ก็จะค่อยๆมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือไม่ใช่แบบ จ้างเดือนหนึ่งอีกสามเดือนค่อยมาจ้างใหม่แต่จะจ้างทุกเดือน แต่เดือนละไม่มากนัก เราก็เออโอเคมันเป็นเงินเงินที่พิเศษเข้ามา แต่ต้องต้องผ่านการขวนขวายนะบางทีไม่ใช่แบบอยู่ๆก็ได้มานะครับในเรื่องงานนั้นนะฮะ โอเคครับ รอบนี้ครับต่อมา ระวังอย่างที่บอกว่าของเสียในของในบ้านเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับ มีเกณฑ์ซ่อมบ้านหรือย้ายบ้านด้วยแหละนะฮะเผื่อเพื่อนๆจะได้รู้ว่าโอเคช่วงดาวนี่มันมีดวงนะ ซ่อมบ้านย้ายบ้านขยับขยายนะหรือว่าข้าวของเครื่องใช้อย่างที่บอกนะในบ้านแตกหักร้าวรั่วซึมพังคนในบ้านจะไม่ต้องใช้เงินเพิ่มแต่ว่ารอบนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ การโยกย้ายที่อยู่นะฮะบางคนย้ายที่อยู่นะครับไม่คิดว่าจะย้ายย้ายเฉยเลย หรือว่าเออช่วงนี้ต้องเปลี่ยนย้ายนอนห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งนะครับหรือมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านคือเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเลยนะฮะก็จะเกิดขึ้นนะฮะนี่คือสิ่งที่ที่มันจะเกิดขึ้นครับอันนี้เพื่อนๆจะได้ทราบไว้ว่า เราก็อย่าประมาทนะอยู่ๆมันอาจจะเกิดเหตุอะไรก็ตาม ที่ เปรียบเสมือนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ปรับปรุงบ้านครั้งใหญ่ หรือจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายนะครับครั้งสำคัญก็ได้นะครับบางทีมันจะมา ด้วยระยะเวลา คือได้ข่าวไม่นานนักแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายเลยนะครับโอเคนะฮะข้อต่อมาครับ มีโชคลาภครับ มันเป็นโชคไม่มากนักนะฮะแต่ว่ามันเป็นโชคที่ไม่คาดคิดนะฮะเออเหมือนกับว่า เราสมมติเราเป็นเซลล์เราขายงานนะฮะอันนี้เราต้องอ้างอิงมาจากงานก่อนนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ๆถูกหวยเลยนะฮะอันนี้มันง่ายไป ยากๆเรือส่วนใหญ่ราศีมีนเจออะไรทีมเจออะไรยากๆอยู่ๆอ่ะคุยได้คุยกับลูกค้านะฮะ ลูกค้าอยู่ก็สั่งของเฉยเลยครับ คือคุยแป๊บเดียวแล้วก็ได้เฉยเลยนะฮะไม่คาดคิดคือมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานแล้วได้ตังค์แบบไม่คาดคิดนะฮะนี่แหละตัวนี้สำคัญแล้วจะเกิดขึ้นด้วยแหละนะครับฉะนั้น แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าเออมันมีปริมาณหรือจำนวนที่ได้เงิน แบบไม่คาดคิดทั้งที่เราอาจจะลงทุนลงแรงมากนักไม่มากนักนะครับแต่ได้เป็นเงินก้อนมาได้เป็นออเดอร์ยอดใหญ่มาหรือได้เป็นคนช่วยเหลือแบบไม่คาดคิดเข้ามานะครับมันก็ทำให้เราสามารถจะ อยู่ได้ดีขึ้นนะครับนี่คือจังหวะเด่นคืออ่ะมีอะไรแบบ ฟุกๆบ้างนะครับแต่ต่อมาอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังคือ ระวังการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะ หรือง่ายๆคือห้าม โลภมากเกินนะครับ ผมมองว่า มันอาจจะมีใครที่มายั่วยุใครที่มา ชักชวนหรือว่าเราอาจจะไปเจอ การลงทุนที่แบบ ลงทุนน้อยในเงินมหาศาลเลยหรือบางที มีเส้นทางลัดในการที่จะรวยเร็วๆนะครับแต่ว่า มันจะเสียมากกว่าได้นะฮะ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องไปเจอเส้นทางอะไรที่คิดว่าเออเนี่ยมันเป็นช่องทางการเงินพิเศษนะทำแป๊บเดียวได้เงินมหาศาลเลย ให้รู้ว่าเนี่ยมันมีโอกาสเป็นหลุมพรางนะฮะ เพื่อนๆอย่าเสียดายนะ บางครั้งบางอย่างเนี่ย การที่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ ลงมือมันกลับกลายเป็นเราไม่เสียเงินก้อนใหญ่ นะครับฉะนั้นเราดูดีๆ ถ้าโอเคทำตรงไปตรงมาไม่ไม่เป็นไรแต่ถ้าบางอย่างก็เรียกว่า รวยทางลัดอ่า หรือรวยเร็วแบบที่ไม่คาดคิด งานหรือธุรกิจเหล่านี้อันตรายนะครับซึ่งแน่นอนว่า ถ้าเราไม่ยังไม่ได้ลงทุน เราฟังหมดเนี้ยนะฮะเออมันแน่นอนดูอันตราย แต่ถึงเวลามีคนมาชักชวนคนที่เรารู้จักมาชักชวนคนที่เราไว้ใจได้มาชักชวน แล้วมารวยทางลัดเร็วๆอันเนี้ย บางทีเราไม่ได้เชื่อในเส้นทางนั้นแต่เราเชื่อในคนที่พูด มันทำให้เสียหายได้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ อะไรถ้ามาในรูปแบบเนี้ยผมดูว่า ช่วงเครื่องช่วงครึ่งปีหลังอันตรายทั้งหมดฮะดาวราหูโคจรตำแหน่งวินาศเนี่ย มันจะมีความโลภแบบ เร็วด่วนได้ต้องระมัดระวังนะฮะโอเคนะครับต่อมาอย่างหนึ่งคือ มันก็มีโอกาสครับช่วงพฤศจิกาธันวา มีโชคลาภนะฮะหรือว่ามีเงินพิเศษหรือมีจ็อบพิเศษมันมีโอกาสได้เงินหรือรายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามานะฮะโอเคครับจบครับนี่คือเรื่องราวของดวงการเงินโชคลาภวาสนาที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะกับชาวราศีมีนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ